สวัสดีครับผมเบนจามินนะครับ วันนี้เดี๋ยวจะพาไปเที่ยว Belmont Park ซึ่งมันเป็นสวนสนุกที่อยู่ริมทะเลจะเป็นยังไง ไปดูกันเลย เออมีคน นี่นะครับท่านผู้ชม เขาก็จะมาเตะบอลกัน ตรงนั้นก็จะมีสวนสนุก เดี๋ยวเดินไปดูแล้วกัน
อ๋อเหรออ๋อมี ไปถ่าย
นี่ขายอะไรเนี่ย ขายหมวก นี่ใครอยากเป็นยอดมนุษย์ ตรงนี้ดงเม็กซิกันเลยนะท่านผู้ชม เม็กซิกัน อู้ น่าเสียดายวันนี้ลืมเอาสเก็ตบอร์ดมา เฮ้ยร้านอะไรเนี่ย มีซูโม่ หอมมากอ่ะกลิ่นโคตรหอมอ่ะ กลิ่นโคตรหอมอ่ะใช่ไหมลูก ใช่ไหม
โคตรใหญ่เลยมันจับแน่นเลย
ผู้คนก็ร่าเริงกันวันอาทิตย์ ตรงนี้ก็จริงๆแล้วตรงนี้ข้างในเนี่ยคือสวนสนุกนะ ข้ามกำแพงนี้ไปข้างบนเนี่ย ตรงนี้ก็จะขายทาโก้ มีไอซี่ pretzel ก็มีท่านผู้ชม คนก็เต้นกันร่าเริงสนุกสนาน
อ๋อไลน์แบงค์
นี่เขาจัดเก้าอี้เหมือนเมืองไทยนะท่านผู้ชมแต่ว่าถ้าเป็นเมืองไทยป่านี้ต้องข้างๆข้างขวาข้างซ้าย คงจะขายอาหารทะเลกันหมดแล้ว ส้มตำ
พัทยาไปได้
ไอติมขายไง
ไม่รู้เหมือนกัน
โอ้ยตรงนั้นมีพาราชุตด้วยเห็นเปล่า เดี๋ยวซูมให้ เออ โอ้ย
ตัวเท่าลูกหมาจะไปหาหมาตัว
นี่เราเดินมารอบๆแล้วเราก็จะเจอสวนสนุกเห็นไหม roller coaster อยู่นั้น แต่ว่าเขายังไม่เปิดช่วงโควิดนะจะเปิดให้เดิน ตอนนี้ข้างหลังเราก็จะเป็น Belmont Park นะครับแต่ว่าตอนนี้เราขอเดินไปข้างหน้าแป๊บหนึ่ง
มีสตาร์บัค
นี่ หน้าต่าง White Castle ร้านอาหาร ไหน Starbucks ไหน ไม่เห็นเลยท่านผู้ชม ขอเดินไปเรื่อยๆ
ร้านอะไร
ที่อเมริกาเขาก็จะมี lifeguard station เหมือนกันนะ แล้วก็มีคนอาบแดดอยู่ นู่นนะครับมี lifeguard station
มันเป็นอะไรก็ไม่รู้ เป็นพาร์ค
ถ้าไปตรงนู้นก็จะเป็นลาโฮย่า จำได้ไหมลาโฮย่าชอที่ เคยถ่ายไป จำไม่ได้ว่า vlog ที่เท่าไหร่น่าจะ vlog ที่9มั้ง ท่านผู้ชมมีที่ให้เช่าจักรยานด้วย เช่าบอร์ด ราคา เฮ้ยมีเสื้อ Post Malone ด้วยวะ นะ Post Malone ครบว่าใครก็มี No Mercy หรือร้านบาร์บีคิวมีน้องวัว มีหมูอยู่ข้างในด้วยไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ ไปดีกว่า น่ากินเหมือนกันนะเนี่ย อ้าวเขาเปิดหรอกเหรออันนั้นไงวู้ ตรงนั้นนะครับ Belmont Park เดี๋ยวเราก็จะไปเร็วๆนี้เดี๋ยวตัดไปเลยดีกว่าไป ตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ข้างในเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ข้างหน้านี่ก็คือ arcade หรือว่าที่สำหรับเด็กเล่นที่หยอดเหรียญ แต่ว่า arcade ของอเมริกาไม่เหมือนของไทยคือ you เล่นแล้ว you จะได้ ticket แล้ว you เอา ticket ไปแลกของเล่น depend ถ้า you ได้2 ticket 200 ticket you ก็จะได้ของดีๆ ถ้าได้น้อยก็ได้แค่ลูกอม2-3 เม็ด มีม้าหมุนด้วยทุกคน มีตู้ claw machine ไปลูกมีสิทธิ์ได้ soccer ball ด้วย นี่ปลาโป่งปลานู่นปลานี่ เอ้าพังเหรอ พังไม่รู้ว่า รถไฟอยู่ไหนได้ยินเสียง
ก็จะขึ้นไป
เออเดี๋ยวรอดู
แต่ไม่รู้กำลังขึ้นไปอยู่เนี่ยกำลังขึ้นมากำลังขึ้นมา
มาแล้ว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 อยู่ข้างหลังนะ มีคนนั่งอยู่สองสามคนเองอ่ะ ไอความเสียงดังมันทำให้น่ากลัวขึ้น โอเค เบอร์เกอร์น่ากินอ่ะแต่ไม่ใช่ถูกๆนะท่านผู้ชม เบอร์เกอร์16เหรียญน่าจะประมาณ450เหรียญมั้งบวกไปอีก30บาท ไม่450บาท Damn what am I saying มีปาลูกโป่ง ยิงปืนนัดเดียวได้หมาหนึ่งตัว นี่น่าจะรถบัม ขนาดนี้รถบัม เว้ย you know what อะไรที่หายไปรู้ไหมไอ้ที่ปีนเขาอะ
อยู่ข้างหลังอยากไปดูไหม
ไปดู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 ที่ปีนเขา นี่มีให้ปีนเขาเล่นๆด้วย คือยูต้องปีนเขาขึ้นไปกดปุ่มบนนู้นนะ อ่ะเดินต่อไปเรื่อยๆ1 นาทีเดียวเขาให้ยูขึ้นไปเกาะอยู่บนนั้น1 นาที
แต่ว่า
ยูจะได้ medium ของเล่น medium ตุ๊กตา medium ซึ่งไม่รู้อะไร ไม่เปิดนะเนี่ยจริงๆหยิบตุ๊กตานี้ไปเลยแต่ว่าเอาไปทำไม มีสล็อตด้วย เป็น Dippin' Dots หรือว่าไอติมเม็ดของไทยอ่ะ ถ้าพวก you เคยกินไอติมวอล you รู้ว่าไอติมเม็ดเป็นไงที่มันเป็น ไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวเอาภาพมาใส่ให้ นี่ก็จะมีที่เล่นรถของเด็ก ตรงนั้นก็จะมีคล้ายๆรถบัมเหมือนกัน แต่ว่าเป็น UFO อยากดูปะล่ะ อยากดูเดี๋ยวไปถ่ายให้ นี่ก็จะเป็น parkour ข้างในนี้เปิดได้ป่าวะ ไม่เปิดวะไม่เห็นอะไรเลย ตรงนั้นมี escape room ด้วย สับไขปริศนาหนีออกจากห้อง คนไม่ค่อยเยอะว่ะวันนี้ แต่ที่จอดเต็มเฉยเลย ไปต่อดีกว่า โอ้ย เฮ้ย ดูนกบินดิ รู้ดูนก ว้าว นี่ เมื่อกี้เราเดินมาจากตรงนั้นเดินมาก็จะเจอร้านโด ร้านไอติม น้ำปั่น แล้วอันนี้ก็มินิกอล์ฟ นี่ ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ นี่มันมีด่านต่างๆ ไม่อยากเล่นว่ะ อยากเล่นมินิกอล์ฟว่ะ นี่ไง อ้าว มีให้ปีนต้นไม้ด้วย เมื่อกี้มีให้ปีนเขาตอนนี้มีให้ปีนต้นไม้เล็กๆ โอเค ไปต่อดีกว่า ตรงนั้นมันมีโกคาร์ทด้วย ตรงนั้นนะเห็นปะตรงนั้นนะเออ เดี๋ยวเมื่อกี้ยังไม่ไปถ่าย Charlie Chicken เลยว่ะ ไปดูดีกว่า เนี่ย Charlie Chicken แต่ว่ามีกุ้งขายด้วย ปกติเขาจะขายอย่างนี้ในงาน County Fair ซึ่งจะจัดทุกซัมเมอร์ ถ้ามีโอกาสไปเดี๋ยวไปถ่ายให้แล้วกัน แต่ว่ายังไม่ใช่ตอนนี้ 2-3 เดือนนะก็น่ากินอยู่นะก็มันก็น่ากินอยู่หรอก แต่ว่ามันไม่ใช่ถูกๆอะแพงโคตรๆอะเฮ้ย ตรงนี้มีสระว่ายน้ำได้ไง แต่ก่อนไม่มีเนี่ย What? ข้างบนนี้คือกระเช้า ส่วนข้างในนี้ก็จะเป็น laser tag เวลา you เล่นเสร็จแล้ว you จะเดินออกมาอีกทางนี้ ประมาณนั้นแหละ ก็วันนี้ก็เที่ยวสนุกมากแล้ว ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด like share subscribe แล้ว ไปละ